iPhone หายตามหาด้วย Apple Watch สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How To Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับฟ้าเช่นเคยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ฟ้ามีวิธีการตามหา iPhone ด้วย Apple Watch แบบง่ายๆมาฝากกันค่ะสำหรับการค้นหา iPhone ด้วย Apple Watch นะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่จะช่วยให้ผู้ที่ใช้งาน iPhone ค่ะ ที่ชอบลืม iPhone ไว้ในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะในห้องนอนหรือว่าในห้องครัวนะคะ หรือว่าลืม iPhone ไว้ในที่มืดค่ะ แล้วจำไม่ได้นะคะว่าเราเนี่ยวาง iPhone ไว้ไหนค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเราสามารถให้ Apple Watch ของเราค่ะ ตามหา iPhone ได้แล้วค่ะ เพราะเนื่องจากตอนนี้นะคะบน Apple Watch ค่ะ เขาได้มีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Ping iPhone ค่ะ เพื่อให้ iPhone ค่ะ ส่งเสียงนะคะ และเปิดแฟลชบน iPhone ค่ะ ในตอนที่เราเนี่ยหา iPhone ไม่เจอนั่นเองค่ะ แต่การค้นหา iPhone ด้วย Apple Watch นะคะจำเป็นว่า Apple Watch ของเราค่ะ จะต้องทำการเชื่อมต่อบน iPhone ของเราไว้ก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองค่ะ และวิธีค้นหา iPhone ด้วย Apple Watch นะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายๆตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เราค่ะเลื่อนแถบหน้าจอ Apple Watch ด้านล่างขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แตะที่ไอคอนรูปเครื่อง iPhone ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ iPhone ของเรานะคะ ก็จะทำการส่งเสียงทันทีค่ะ แต่หากต้องการให้ iPhone นะคะ ส่งเสียงและเปิดแฟลชนะคะ ก็ให้เราค่ะกดค้างที่ไอคอนรูป iPhone ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็สามารถค้นหา iPhone นะคะ ด้วย Apple Watch ได้แล้วค่ะ หากชอบทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน bugaboo dot T V ได้เหมือนเดิมค่ะ